สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 1 ครับ ท่านผู้ชมครับ สาธารณรัฐประชาชนจีน ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1949 เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์มีชัยชนะเหนือพรรคก๊กมินตั๋งในสงครามกลางเมืองเหมาเจ๋อตุงประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือ PRC ณ จัตุรัสเทียนอันเหมินกลางใจกรุงปักกิ่ง เพื่อปกครองจีนแผ่นดินใหญ่ หลังจากนั้นเป็นเวลา 5 ปี ก็มีรัฐธรรมนูญฉบับแรกคือ รัฐธรรมนูญฉบับปี 1954 ต่อจากนั้นก็มีฉบับที่ 2 คือ รัฐธรรมนูญฉบับปี 1975 และฉบับที่ 3 คือรัฐธรรมนูญฉบับปี 1978 แต่รัฐธรรมนูญทั้ง 3 ฉบับนั้นก็ได้ถูกยกเลิกไป จนกระทั่งมีรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน คือรัฐธรรมนูญฉบับปี 1982 ซึ่งที่ผ่านมามีการแก้ไขเพิ่มเติมรวมทั้งสิ้น 4 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกได้รับความเห็นชอบจากสภามหาประชาชนเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1988 ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1988 ครั้งที่ 2 ได้รับความเห็นชอบจากสภามหาประชาชนเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปี 1993 และได้ประกาศใช้บังคับในวันเดียวกัน ครั้งที่ 3 ได้รับความเห็นชอบจากสภามหาประชาชนเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปี 1993 และประกาศใช้บังคับในวันเดียวกัน และครั้งที่ 4 ได้รับความเห็นชอบจากสภามหาประชาชนเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ปี 2004 และประกาศใช้บังคับในวันเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ปี 1982 แบ่งเป็น 4 หมวด และคำปรารภมีบทบัญญัติทั้งสิ้นรวม 138 มาตรา ประกอบด้วยคำปรารภหมวด 1 บททั่วไป หมวด 2 สิทธิและหน้าที่ขั้นพื้นฐานของพลเมือง หมวด 3 โครงสร้างแห่งรัฐ ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็น 7 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 สภามหาประชาชน ส่วนที่ 2 ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ ส่วนที่ 3 คณะรัฐมนตรี ส่วนที่ 4 คณะกรรมการกลางกลาโหม ส่วนที่ 5 สภาท้องถิ่นและรัฐบาลท้องถิ่น ส่วนที่ 6 รัฐอิสระปกครองตนเอง และเขตปกครองพิเศษปกครองตนเอง ส่วนที่ 7 ศาลประชาชนและอัยการประชาชน และหมวด 8 ธงชาติ เพลงชาติ และเมืองหลวงของประเทศ ท่านผู้ชมครับ หมวด 1 บททั่วไป ของรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมี 32 มาตรา ตัวอย่างเช่น มาตรา 1 สาธารณรัฐประชาชนจีนมีการปกครองระบอบสังคมนิยมประชาธิปไตยของประชาชน โดยมีชนชั้นผู้ใช้แรงงานเป็นผู้นำ มีกรรมกรและเกษตรกรเป็นพื้นฐาน ระบอบสังคมนิยมเป็นระบอบการปกครองพื้นฐานของประเทศ ห้ามมิให้องค์กรหรือบุคคลใดทำลายระบอบสังคมนิยมนี้ มาตรา 2 อำนาจทั้งหลายทั้งปวงของสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นของประชาชน ประชาชนใช้อำนาจของประเทศผ่านสภามหาประชาชนในระดับชาติ และสภาประชาชนในระดับท้องถิ่น ประชาชนบริหารงานของประเทศทั้งในทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสังคม โดยรูปแบบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายบัญญัติ มาตรา 3 องค์กรของรัฐทุกองค์กรในสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดตั้งและดำเนินการในรูปแบบประชาธิปไตยรวมศูนย์ สภามหาประชาชนในระดับชาติ และสภาประชาชนในระดับท้องถิ่นล้วนจัดตั้งขึ้น โดยมีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ตามหลักประชาธิปไตย โดยต้องรับผิดชอบต่อประชาชนและถูกตรวจสอบโดยประชาชน องค์กรปกครอง องค์กรพิจารณาพิพากษาคดี และองค์กรอัยการต้องได้รับการแต่งตั้งโดยสภามหาประชาชน และต้องรับผิดชอบต่อสภามหาประชาชน รวมทั้งต้องถูกตรวจสอบโดยสภามหาประชาชน การแบ่งแยกและการกระจายอำนาจระหว่างองค์กรปกครองส่วนกลาง กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยู่ภายใต้บังคับของส่วนกลางอย่างเป็นเอกภาพ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถแสดงศักยภาพในการปกครองตนเองอย่างเต็มที่ มาตรา 4 ทุกชนชาติในสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน รัฐมีหน้าที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพและสิทธิประโยชน์ของชนกลุ่มน้อยทุกกลุ่ม ปกป้องและพัฒนาความเสมอภาคของชนชาติต่างๆ ประสานความสามัคคีและเชื่อมความสัมพันธ์ต่อกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ห้ามดูถูกเหยียดหยามและกดขี่ชนชาติใด ห้ามทำลายความสามัคคีระหว่างคนในชาติ และสร้างความแตกแยกของชนชาติ รัฐมีหน้าที่ช่วยเหลือชนกลุ่มน้อยในเขตและท้องถิ่นต่างๆ เร่งพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ตามลักษณะและความต้องการของชนกลุ่มน้อยนั้นๆ ในท้องถิ่นที่ชนกลุ่มน้อยอยู่รวมกัน และดำเนินการปกครองตนเอง จัดตั้งองค์กรปกครองของตนเอง ใช้อำนาจปกครองตนเอง ท้องถิ่นปกครองตนเองของชนกลุ่มน้อยต่างๆทั้งหมด ถือเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งไม่อาจแบ่งแยกได้ ชนชาติต่างๆมีสิทธิ์ใช้และพัฒนาภาษาและอักษรของตนเองอย่างเป็นอิสระ มีอิสระในการอนุรักษ์ไว้ หรือปฏิรูปขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม มาตรา 5 สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นประเทศสังคมนิยมที่ปกครองและพัฒนาด้วยกฎหมาย รัฐมีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งความเป็นเอกภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของระบบกฎหมายสังคมนิยม กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ รวมทั้งข้อบัญญัติของการปกครองส่วนท้องถิ่น จะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมิได้ องค์กรของรัฐทุกองค์กร รวมทั้งกองทัพแห่งชาติ พรรคการเมือง และองค์กรภาคสังคม องค์กรวิสาหกิจ และกิจการทั้งหลาย มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ผู้ใดหรือองค์กรใดฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและกฎหมาย จะต้องถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย องค์กรใดหรือบุคคลใดจะมีอภิสิทธิ์เหนือรัฐธรรมนูญและกฎหมายมิได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในตอนที่ 1 ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ